สวัสดีค่ะ ครอบครัวสองภาษาทุกๆบ้านนะ วันนี้มาเจอกับ Mommy Tookatar อีกครั้งนะคะ ในเพจคุณครูตุ๊กตา Mommy Tookatar ปั้นลูกให้เป็นเด็กสองภาษาค่ะ วันนี้เนี่ยนั่งทำงานอยู่ในห้องครัวนะคะจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่ามาแชร์ประโยคนี้ดีกว่านะคะ เป็นคลังประโยคนะ10ประโยคเกี่ยวกับคำว่าให้รอหน่อยนะคะ ให้ลูกรอหน่อยรอคอยหน่อย เด็กๆไม่ค่อยชอบรอใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้นอกจากคุณแม่หรือคุณพ่อจะพูดว่า wait a minute wait a minute ก็มีอีกหลากหลายคำที่จะพูดบอกลูกให้รอได้อะไปดูสิคะว่าคลังประโยคทั้ง 10 ประโยคนั้นมีอะไรบ้าง ประโยคที่ 1 ค่ะ just a moment please just a moment please นะคะ just a moment please just a moment please ตัวอย่างประโยค just a moment please let me sweep the floor นะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะลูก ให้คุณแม่กวาดขยะก่อน ให้คุณแม่กวาดบ้านก่อน just a moment please let me sweep the floor ประโยคที่2นี่คำนี้จะเป็นทางการนิดนึงนะคะ คือ bear with me bear with me ก็คือว่า be patient with me be patient with me คืออดทนกับคุณแม่หน่อยนะนะคะ ตัวอย่างประโยค Please bear with me while I look through the things. Please bear with me while I look through the things นะคะ อดทนกับคุณแม่นิดนึง รอคุณแม่นิดนึง ระหว่างที่คุณแม่กำลังหาของอยู่ ประโยคที่ 3 ค่ะ It won't be long. It won't be long นะคะ มันไม่นานหรอก มันใช้เวลาไม่นานหรอก It will take a short time นั่นเองนะคะ It will take a short time ตัวอย่างประโยคค่ะ I'm stuck in traffic but I promise it won't be long นะ สมมติว่าลูกโทรมาคุณแม่อยู่ไหนแล้วทำไมยังไม่ถึงบ้านสักทีหนึ่ง คุณแม่หรือคุณพ่ออาจจะพูดว่า I'm stuck in the traffic but I promise it won't be long but I promise it won't be long นะคะ ก็คือคุณแม่หรือคุณพ่อติดอยู่ที่ถนนเลยรถติดมากๆ แต่ว่าคุณแม่นะหรือคุณพ่อสัญญาค่ะว่าจะไม่นานค่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงบ้านแล้ว ประโยคที่ 4 ค่ะ wait a second หรือว่า just a second just a second ตัวอย่างประโยคค่ะ just a second let me look it up just a second let me look it up นะคะ หรือว่า wait a second wait a second let me look it up let me look it up ก็คือรอแป๊บหนึ่งนะคำว่า second แปลว่าวินาที แต่ว่าไม่ใช่เชิงว่ารอเป็นวินาทีนะคะ หรือว่ารอ1วินาที ความหมายคือรอแป๊บเดียวเท่านั้นเลย รอแป๊บเดียวนะคะ ประโยคนี้คือรอแป๊บเดียวนะ ให้คุณแม่มองหาสิ่งของ ให้คุณแม่ หามันก่อนนะคะ Wait a second หรือว่า just a second, let me look it up, let me look it up. ประโยคที่ 5 ค่ะ เป็นประโยคที่เหมือนประโยคเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้คือ just a second ใช่ไหมคะ ประโยคนี้คือ just a sec just a sec นะคะ just a sec ก็คือเป็นคำที่ไม่เป็นทางการขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ความหมายเดียวกันนะคำว่า second เนี่ยก็คือวินาทีใช่ไหมคะ แต่ว่า just a second ไม่ได้หมายถึงว่ารอ 1 วินาทีนะ แต่หมายถึงรอแป๊บเดียวอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ just a sec, honey, just a sec, let me finish this first, let me finish this first นะคะ Honey, just a sec, let me finish this first, let me finish this first นะคะ ก็คือลูกรักค่ะรอแป๊บหนึ่งให้คุณแม่ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะ ประโยคที่ 6 ค่ะ just a moment, just a moment หรือว่า just a minute, just a minute ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm so sorry, excuse me for just a minute while I see who is at the door. I'm so sorry, excuse me for just a minute while I see who's at the door นะคะ เพิ่มความเป็นทางการหรือความสุภาพขึ้นมาอีกหน่อยคือ excuse me คำนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กับลูกนะ เพราะว่ามันก็จะเป็น เหมือนกับมันอาจจะทางการไปนิดนึง แต่อาจจะลักษณะว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่ คุยกับใครที่เป็นลักษณะของทางการหน่อยก็เอาคำว่า excuse me เข้ามาอยู่ในประโยคนี้ได้ด้วยนะ ประโยคที่ 7 ค่ะ hold on นะคะ hold on, hold on นะคะ hold on นะก็คือใช้กับลูกเป็นคำที่ไม่ทางการเลยนะคะ hold on นะ เช่นเหมือนกับลูกจะพูดอะไรกับเรา แล้วเราก็บอก hold on, I forgot my phone, hold on, I forgot my phone นะเหมือนกับเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ หนูอย่าเพิ่งพูดนะ หนูรอก่อนรอคุณแม่ก่อน เดี๋ยวคุณแม่ไปหยิบโทรศัพท์นิดนึง คุณแม่ลืมโทรศัพท์ Hold on, I forgot my phone นะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยกับประโยคที่ 8 นะ ประโยคที่ 8 คือ hang on, hang on นะคะ ก็คือ hang on, hang on นะคะ ก็คือคล้ายๆกับ hold on คือเป็นคำที่ไม่เป็นทางการใช้กับลูกได้เลยนะ hang on ตัวอย่างประโยคค่ะ Hang on, hang on, honey, Grandma's calling, I need to answer it really quickly. Hang on, honey, hang on, hang on, honey, Grandma's calling, I need to answer it really quickly นะคะ Hang on อย่าเพิ่งค่ะลูกอย่าเพิ่งรอก่อนนะ รอก่อนค่ะลูกรอก่อนอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งพูดนะ อย่าเพิ่งนะ คุณยายโทรมา เดี๋ยวคุณแม่ไปรับโทรศัพท์คุณยายก่อนนะ ประโยคที่ 9 Give me a second, give me a second นะคะ Give me a second สมมติเหตุการณ์ว่า คุณแม่ไป จ่ายตลาดหรือไปโลตัสอะไรแบบนี้แล้วก็ คุณแม่จะจ่ายเงิน แล้วก็พยายามจะหากระเป๋าที่มันอาจจะ อยู่ข้างใต้ทับๆกัน แล้วคุณแม่ก็ไม่อยากให้ แม่ค้ารอนาน คุณแม่ควรจะมีประโยคอะไรที่พูดขึ้นมาอย่างเงี้ย ประโยคนี้ก็คือจะพูดว่า I'm sorry, I'm sorry, give me a second, I need to find my wallet. I'm so sorry, give me a second, I need to find my wallet. I'm so sorry, give me a second, I need to find my wallet นะคะต่อไปเรามาถึงประโยคที่ 10 แล้วนะ ประโยคที่ 10 เป็นคล้ายๆสำนวนมากกว่า ก็คือ hold your horses, hold your horses เป็นคล้ายๆกับ idiom เนาะเป็นคล้ายๆกับ idiom เลย ประโยคนี้คือ hold your horses, hold your horses ไม่มีอะไรเกี่ยวกับม้าเลยนะ เป็นประโยคที่แปลว่า wait หรือแปลว่าประโยคที่แปลว่ารอคอยเหมือนกัน เช่นว่า เราสามารถพูดกับลูกได้ว่า Hold your horses, are you going to school without bag? Hold your horses, are you going to school without your bag? รอก่อนลูก รอก่อน หนูจะไปโรงเรียนโดยไม่มีกระเป๋าเหรอคะนะคะ Hold your horses, are you going to school without your bag? Are you going to school without your bag? นะคะ รอก่อนลูก หนูจะไปโรงเรียนโดยไม่มีกระเป๋าเหรอคะ นี่เป็นต้นนะคะ หรือว่าถ้าในที่ประชุมแล้วทุกคนกำลังเคร่งเครียดอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆแบบรอก่อนหายใจลึกๆเดี๋ยวรอก่อน ค่อยๆค่อยๆคิด ค่อยๆว่ากันอย่างเงี้ย สามารถใช้ประโยคนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ Hold your horses, let's calm down for just a minute. Hold your horses, let's calm down for just a moment นะคะ Let's calm down for just a minute. Hold your horses, let's calm down for just a minute นะคะ คือเดี๋ยวรอก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อน ค่อยๆคิดเป็นต้นนะ แล้วเรายังสามารถเอาประโยคแต่ละประโยคเหล่านี้มาผสมกันได้ แล้วก็คุณพ่อแม่สามารถนำไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ได้นะ ก็หม่ามี้ไม่อยากให้ใช้คำที่มันจำเจหม่ามี้อยากให้ใช้คำศัพท์ที่มันหลากหลายมากขึ้น แทนที่จะใช้คำ wait, wait a minute, wait a minute, wait for a moment คุณพ่อแม่อาจจะสามารถใช้ประโยคที่มันหลากหลายขึ้นได้นะ ในความหมายเดียวกัน แล้วเราก็ยังสามารถนำประโยคแต่ละประโยคนี้มาผสมผสานกันได้นะ เช่นคำว่า hold on เราอาจจะพูดว่า hold on a second เราอาจจะพูดได้ว่า hold on a second, hold on a second ก็ได้นะ hang on, hang on a minute นะคะ hang on a minute ก็เอามารวมกันได้ ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ที่ Mommy Tookatar เข้ามาแชร์จะเป็นประโยชน์ดังเช่นเคยนะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีสาระแบบนี้ในคลิปถัดไปค่ะ See ya, bye. Thank you for watching. You're now watching MommyDollyandTheGang. Bye.